มอนิ่ง จ้าเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาเล่นโหมดจัดอันดับทั่วไปกันนะจ๊ะ วันนี้เปิดเรียนวันแรกจ้า หลังจากที่หยุดไปสามวัน แฮปปี้ไหมเพื่อนๆ ไปโรงเรียน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยจ้า อุ้ย ของหมด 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 เดี๋ยวเราเปิดเองก็ได้ นี่
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Hon มอนิ่ง ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆ ขอบคุณจ้า เพื่อนเราจะลงไหน ลงแท่น
ตรงนี้คนเยอะตื่น
โอ้ย ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้ คำนี้นี่มาบ่อยนะเนี่ย
ได้ปืนแล้วกำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
โอ้ย มีคนด้วยเหรอเนี่ย แล้วเราจะใช้ปืนอะไรยิงเขาเนี่ย ปืนเราก็ไม่ดีซะด้วยสิ เราใช้ปืนอะไรยิงเขาดีแล้วเนี่ย โอ้ย นี่แหละ ปืนนี่แหละ รอดแล้ว รอดแล้วเรา อุ้ยเพื่อนอย่างตึง
พี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ เก็บเหรียญช่วยหน่อยพี่เก็บเหรียญช่วยหน่อย เบอร์หนึ่งครับช่วยหน่อยครับ เหรียญขวามือไงพี่ชาย ขอบคุณครับช่วยหน่อยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ตึงมากเลยพี่
โอ้ย เราจะมาเอาปืนฮิว
ของอยู่นี่
อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ อยากได้อ่ะ ขอบคุณนะ
เอาเอาเอา เสียง
ขอบคุณนะ
อืม ไม่มี เอ็กซ์ เอ็ม แปด เลย ว้าย ตก เอ๊ะ ใครมาทิ้งกระสุนไว้ตรงนี้
ไปที่คลังแสง
โอ้ย ไปที่คลังแสง โอ้ย คลังแสงอยู่ใกล้นี่เอง เอ๋
พบศัตรูแล้ว
เขาเป็นอะไรตาย เตรียมตัวชุบ ฮีโร่ ฮีโร่
ชุบหน่อยครับชุบหน่อย เร็วก็
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เออ ไม่เจอ เอ็กซ์ เอ็ม แปด จริงอ่ะ ใครเก็บไปหรือเปล่าเนี่ย ว้าย เยี่ยมเลย ว้าย อย่าติด เขาตายอีกแล้วเพื่อนๆ
หกเหรียญเพื่อนหกเหรียญ
อุ้ย เราหา เอ็กซ์ เอ็ม แปด ไม่เจอ สแกนคนหน่อยดีกว่า ปิ้ว เออ เอ็กซ์ เอ็ม แปด เอ็กซ์ เอ็ม แปด ตามหา เอ็กซ์ เอ็ม แปด กันเถอะ เอ็กซ์ เอ็ม แปด อยู่ไหน กระเป๋าสาม อย่าบอกนั่นนะ โอ้ไม่ใช่ เอ็กซ์ เอ็ม แปด เฮ้ยระเบิด
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เบอร์สองเขารู้ไหมว่าเขามีกุญแจคลังแสง ข้ามน้ำไปเลยจ้า วิ่งไปเลยจ้า กลับมาที่เดิม ไม่เจอคนเลยแฮะ ไม่เจอคนแล้วก็ไม่เจอ เอ็ม แปด ด้วย อุ้ยข้างหน้าเรามีคนใช่หรือไม่ ใช่เลย ตรงแถวแถวคลังแสง เอ โอ้ย อ๋อ เขาต่อสู้กันอยู่ อยู่ไหน เอ้ย เขาต่อสู้กันอยู่ โอ้ย ทำไมยิงไม่โดนเลย
เยี่ยมเลย
ทำไมเขาไม่ยิง
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
โอ้ย ทำไมเขาไม่ยิงเราไม่เข้าใจ ไปดีกว่า
ไปชุบก่อนไปชุบก่อนเพื่อน หนีหนีหนี ระวังหลังมันมีหลังตัวหนึ่ง
โอเคเพื่อน
หลังมันมีสามคนเลยเห็นไหม หนีเลยหนีเลย เอามันไป
เอ้ย เออ
ไปชุบก่อนเพื่อนไปชุบก่อน
ตุยจ้า
ขึ้นรถก่อนนะเพื่อนขึ้นรถก่อน ขึ้นเบอร์หนึ่งก่อน
ใจเย็นครับใจเย็นครับผมชุบใจเย็นครับใจเย็น
<laughs> ขอบคุณนะเพื่อน
ขอบคุณนะ
เกิดมาอีกรอบจ้า เอ้ย รายการ มีคนเหรอ มีเหรอ มีจริง อาม โอ้ย เขายิงกันดุเดือดจังครับ เราลงดีกว่า ที่นี่มันไม่ใช่ อ้า อือหือ
ขอกระสุนหน่อย
เออ นี่ไง
ไปไปไป
โอเคไปกับไป จะตายแล้ว เกือบ อยู่ไหน เราไปหาปืนก่อน เราจำเป็นต้องเปิดกล่องนะเพื่อน โอ้ย โอ้ย โดน ทำไมปุ่มมันแปลกๆ ว้า นี่
Double kill.
ไปต่อจ้า ข้างหน้าเราคือสถานที่ดุเดือด
เหรียญน้ำ ไม่พูดตอบมีกลัว
อดทนไว้
ตอบมาเนี่ย ก็ต้องไปสู้
คิว cooldown อยู่
เอ
อ๋อ งูเถอะ งูเถอะ
ชุบใครก็ชุบมาก่อนเด้อ ไม่รู้มันอยู่ไหน เหลือสอง เอ้ย เหลือตัวเดียวอ่ะ
ชุบชุบใหม่ว่าชุบใหม่ไอ้ชุบชุบใหม่ชุบใหม่ไอ้ที่หนึ่ง
เย่ เย่ บูย่า บูย่าแล้วเพื่อนๆ
ต้องเจอแบบ ที่ที่ดูคล้ายๆที่ดูคล้ายๆคล้ายๆคิ้ว เฮ้ยเก็บไปแปดโอ้แปดคิ้ว ก็เจอบอทในไรแก้ม
อุ้ย บวกหกสิบเก้า เย้ เพื่อนๆ ชนะแล้วจ้า คลิปนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้เรา เล่นตั้งใจมาก สุดตึง เพื่อนก็ค่อนข้างล้มบ่อย แต่ก็ชูบได้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ มอร์นิ่งจ้า